cat&cher
สวัสดีครับผมเชอร์แคนเชอร์ครับผมวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะเชอร์เนอะอยู่กับโลกนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามสิบเอ็ดได้แล้วมั้งนะ เออวิดีโอนี้นะครับมา map บาบิลันชั้นสามมันเอง map นี้มันมีอะไรนะครับ map นี้ก็มาล่าไอ้นี่ครับ มาล่าหัวใจเงือกเออหัวใจเงือกมีพ่อค้ารับอยู่เองนะครับแต่ steal ติดสัก สองสาม ทีเนอะถึงจะ steal ติดนะครับเขาก็รับกันอยู่ตามมอล็อกเนอะผมก็ฟาร์มไปแล้วแหละ ครบแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็มาดูกันว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปขายขยะกันตอนท้ายอ่าแบบนี้มันก็จะมีตัวไฮด้านะ ตี steal เงือกไปตีไฮด้าตีกบแดงไปก็ได้นะครับลุ้นการ์ดหรือตีตัวหอยก็ได้ลุ้นชิวนะครับอ่ะแบบนี้ก็คงเคยมาแหละเล่น Ragnarok กันสักครั้งต้องเคยมาแหละนะครับเออและตัวเงือกเนี่ยมันไม่ได้ drop แต่หัวใจเงือกนะครับที่เขาเอาไปขายได้มัน drop นี่ด้วย มัน drop เสื้อพระนะครับ มันมีเสื้อพระด้วยก็ขายได้เนี่ยอันละสองสามแสนนะครับอันนี้ผมฟาร์มแบบไม่ได้กดกัมเลยนะเออผมฟาร์มแบบไม่ได้กดกัมเลยนะครับตีแบบ อ่ายาเร่งอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ วี ไอ พี อ่ะอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ ไม่มีอะไรแหละเดี๋ยวผมให้ดู preview สักหนึ่งนะในการ steal แล้วในการ steal แล้วฟาร์มแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปขายขยะตอนท้ายเนอะก็แบบนี้ขอไม่แนะนำอะไรเนอะ ก็ส่วนใหญ่ก็เราจะมา steal ตัวตัวเงือกกันเพื่อเอาหัวใจเนี่ยเอาขยะไปขายนั่นเองแต่ถ้าโชคดีหน่อย steal ได้เสื้อผ้าก็โอเคนะ ก็ถือว่า ดวงดีเลยเลย นะติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ ก็มีคนฟาร์มอยู่ในแบบนี้ก็ไม่ได้เงียบเหงานะ อ่ะ ซึ่งแบบนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำหมดเลยนะถ้าแบบอยากตีมันแรงๆแล้วก็เคลือบ เคลือบมาเลยนะ เคลือบลมนะครับเคลือบลมมาเลยนะครับเอาเสกมาเคลือบลมเลยเออแต่ก็มีอะไรกัน ก็ไม่มีแล้วเนอะ สติลเงือกนะครับ ขอตีตัวนึงก่อน ปับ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  โอเคก็ไปดู preview กันก่อนเดี๋ยวตอนท้ายไปขยายกันไปดู preview กันเลยนะไปดูกันเลยไป โอเคครับ ก็มาขายขยะกันเนอะ เดี๋ยวผมเอาขยะให้ตัวพ่อค้าก่อนนะครับ ได้กิฟบอกมาด้วย แล้วก็ได้สตรอเบอรี่ผมใส่หมวกผลไม้เนอะ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ หัวใจเงือกสามร้อยกว่า เดี๋ยวเราไปดูยอดเงินกันว่าแบบเนี้ยมันจะได้เท่าไหร่เนอะ ขอตัวพ่อค้าก่อนนะครับ อ่ะ เอาของเข้ามา มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมเสื้อผ้าไง เออ ก็มานะครับ อ่ะ สองเสื้อผ้าก่อนเลยเนอะ เสื้อผ้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า มาใส่กับโคกับพ่อค้าเอง แต่ไม่รู้ปัจจุบันนี้มีใครใช้อยู่หรือเปล่านะ เออ ก็ ก็ลองไปขายดูนะครับ แสนสองแสนน่าจะได้แหละนะ เออ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนอะ โอเค ไปขายขยะกันก่อน หัวใจเงือก หัวใจเงือก ผมเห็นเขารับแพงอยู่นะ รับอันละสี่ร้อยห้าสิบเลยนะครับ อยู่ใส หัวใจเงือกอยู่ใส เจอแล้วนะครับ หัวใจเงือกนี่เขารับอยู่ตรงนี้ อันละสี่ร้อยยี่สิบนะครับ ขายไปสามร้อยกัน อ่ะ อุ้ยเป็นแสนเลย เก็บ เก็บเงินก่อนนะครับ หัวใจเงือก แสนกว่าแล้วก็มีขยะอีกนิดๆหน่อยๆ หมื่นเลยนะ ไอ้นี่มันขายได้แพงนะครับ ไอ้ดอกกุหลาบที่ตกจาก ตกจากเงือกเนี่ย มันขายเนี่ยละสองหมื่นห้า โอ้ แพงน่าดูเลยนะครับ ก็ได้อีกห้าหมื่นนะครับ สตรอเบอรี่เก็บไว้ก่อนไม่ต้องขายนะ มามาดูเงินกันเลยดีกว่า ก็คือได้ประมาณแสนเก้าเนอะ แสนเก้าเนี่ยก็เยอะ เยอะกว่า map ตัวตุน เยอะกว่า map อ่า กว่า map ไอ้นี่นะครับ อ่า แบบคนเหมืองชั้นสามนั่นเอง เออ เยอะกว่านะ แสดงว่านางเงือกเนี่ย ลุ้นของได้ดีกว่าเนอะ มีเสื้อผ้าตกด้วย มีดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็หัวใจเงือกขายได้แพงกว่านั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้เสื้อผ้ามาตัวหนึ่งนะครับ โชคดีมากเลย ไม่ได้กดย้ำด้วยเนี่ย ก็มาฟาร์มกันได้ ผมก็แนะนำว่ามาฟาร์มกันได้นะ มาลุ้น มาลุ้นการ์ดกบแดง ลุ้นการ์ดไฮด้า ลุ้นชิลนะครับ โล่ โล่ของไนท์ แล้วก็มา steal นางเงือกนะครับ เคลือบลมมาด้วยล่ะ เออ มันจะได้ตายเร็วขึ้นนะครับ มัน มันจะได้ตายเร็วขึ้น ปิดมอนไวเร็วขึ้นนั่นเอง แต่อันนี้ผมก็ฟาร์มเรื่อยๆชิวๆนะ มันก็ได้เท่านี้ แต่ถ้าฟาร์มจริงๆจังๆแล้วก็ได้น่าจะได้เยอะกว่านี้มากเลยแหละ อ่ะ ตีไปแบบเพลินๆนะครับ โอเค แล้วก็วิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนอะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเนอะ ก็ถ้าอยากสนับสนุนผมก็ได้นะ ก็ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนั่นเอง มีค่าขนมของผมนะครับ อ่ะ โอเค เจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Cat and Cher.